สวัสดีค่ะจากแอนลิซ่านะคะ วันนี้จะมาอธิบายการใช้งานของรถนะคะ ของ Honda CR-V Minor Change รุ่น 2.4 ES ค่ะ ขับเคลื่อน 4 ล้อ 4 Wheel Drive ค่ะ คันนี้สีน้ำเงิน Cosmic Blue ราคารถอยู่ที่ 1,529,000 บาทนะคะ กุญแจรถแอนจะมีให้ทั้งหมด 2 ดอก 1 ดอก จะอยู่ทางเจ้าที่ส่งมอบรถ ส่วนอีก 1 ดอกนะคะ จะอยู่ในลิ้นชักหน้ารถค่ะ กดล็อก 1 ครั้งนะคะปุ๊บ ไฟกระพริบขึ้น 1 ครั้งค่ะ ก็คือล็อกรถแล้ว แต่ถ้าปลดล็อกนะคะ กดด้านล่างนะคะ ปลดล็อก ส่วนข้างล่างสุดนะคะ จะเป็นการเปิดฝากระโปรงท้ายค่ะ กด 1 2 3 แล้วก็ปล่อยนะคะ หรือจะไปใกล้นำเท้าแกว่งก็ได้ค่ะ เดี๋ยวแอนลองทำให้ดูค่ะ นำเท้านะคะ แกว่งไว้ตรงกลางตรงนี้นะคะ ฟืบ1ครั้งค่ะ แล้วก็เดินออกมาค่ะ เขาก็จะปิดให้ แกว่งเมื่อกี้อีกครั้งหนึ่งก็คือการเปิดนะคะ แล้วก็แกว่งอีกครั้งหนึ่งคือการปิดนะคะ สำหรับการล็อกรถนะคะ สามารถล็อกรถจากด้านบนเมื่อกี้ก็ได้นะคะ หรือจะมาใกล้ๆตรงนี้ค่ะ เห็นเส้น3ขีดไหมคะนำแตะลากฟืบ ไฟกระพริบขึ้นด้านข้าง1ครั้งนะคะ แต่ถ้าจะปลดล็อกนะคะนำกุญแจมาใกล้ค่ะ ปลดล็อกตรงนี้ค่ะ1ครั้ง กุญแจรถของเรานะคะ จะมี driver 1กับ driver 2นะคะ สามารถตั้งค่าเบาะได้ทั้งคนที่1และคนที่2ค่ะ ได้เลยค่ะ การเปิดฝากระโปรงหน้านะคะนำมือตรงนี้นะคะ งัดหนึ่งครั้ง อันนี้ถังน้ำมันค่ะ เดี๋ยวเชิญด้านหน้าค่ะ ฝากระโปรงหน้านะคะ งัดด้านขวาเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ดึงฝากระโปรงหน้าขึ้นมา แล้วก็นำก้าน คานนะคะ เสียบตรงนี้ไว้ก้านยึดนะคะ จะมีลูกศรแจ้งอยู่ค่ะตรงนี้ลูกศร ให้เสียบช่องนี้นะคะ ของเรานะคะเป็นเครื่องยนต์ 2.4 เลยนะคะ 173 แรงม้าค่ะ สามารถดูเองได้ก่อนเดินทางไกลค่ะ ตรงนี้กระปุกน้ำมันเบรกนะคะ ระดับน้ำมันเบรกตรงนี้ห้ามต่ำกว่าขีดล่างขีดมิล นะคะตอนนี้แม็กแล้วค่ะสักพักจะเริ่มเข้มขึ้นเป็นสีน้ำตาลมากขึ้นขึ้นอยู่การเหยียบเบรกของเรานะคะ การเปลี่ยนถ่ายก็คือที่ 3 ปีหรือว่า 60,000 กิโลเมตรนะคะ อย่างใดอย่างหนึ่งมาถึงก่อนค่ะ ตรงนี้น้ำยากระจกเติมน้ำเปล่าลงไปได้เลยค่ะ ช่วงหน้าฝนพยายามดูเดือนละครั้งให้หน่อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำยาเช็ดกระจกจะหมดนะคะ จะแห้ง ใช้น้ำเปล่าประปาเทลงไปได้เลยค่ะ หรือว่าผสมแชมพูเด็กอ่อนข้างนอก หรือว่า น้ำสีฟ้านะคะ ที่เช็ดกระจกนะคะ ผสมข้างนอกก่อนนะคะ แล้วค่อยเทลงไปตรงนี้นะคะ ก้านวัดน้ำมันเครื่องค่ะตรงสีส้มตรงนี้ค่ะดึงขึ้นมา ระดับของก้านวัดนะคะจะมีจุดล่างกับจุดบน นี่ค่ะ ห้ามต่ำกว่าให้อยู่ระหว่างจุดบนกับจุดล่างนะคะถ้าเข้มขึ้นจะเห็นได้ชัดค่ะตอนใส่นะคะก็คือ เสียบตรงนี้เลย ฟืบนี่ได้เลยค่ะ แบตเตอรี่นะคะรับประกันอยู่ที่1ปีหรือว่า 50,000 กิโลเมตรนะคะการใช้งานก็คือว่าออกรถวันนี้6เดือนหรือว่า 10,000 กิโลเมตรอย่างใดอย่างหนึ่งมาถึงก่อนค่อยเช็คระยะรอบแรกค่ะ การปิดนะคะนำมือดึงได้เลยค่ะ แล้วก็ปล่อยคืบหนึ่งแล้วก็ทิ้งลงไปนะคะ เรียบร้อยค่ะยางรถยนต์นะคะรับประกันอยู่ที่2ปีหรือว่า 50,000 กิโลเมตรค่ะ เลขตัวถังของลูกค้าจะอยู่ด้านฝั่งผู้นั่งโดยสารด้านหน้าค่ะ จะมีเลขตรงนี้บอก อันนี้คือเลขตัวถังนะคะอันนี้คือเลขเครื่องยนต์ค่ะด้านล่างเลขเครื่องยนต์ กุญแจรถอีกหนึ่งดอกแอนใส่ไว้ในชักตรงนี้ให้ค่ะ ด้านนี้นะคะ อยู่ในเล่มสีดำค่ะจะเป็นกุญแจรถ นี่นะคะ อยู่ในเล่มสีดำตรงนี้ แล้วก็จะมีคู่มือรถนะคะแล้วก็เล่มป้ายแดงแล้วก็สมุดรับประกันอยู่ในนี้หมดเลยค่ะ ฝาถังน้ำมันที่แอนเปิดด้านหน้าเมื่อกี้นะคะตัวน้ำมันเบนซินหรือแก๊สโซฮอล์ก็ได้ 91 95 E10 E20 E85 ผสมกันได้หมดเลยค่ะปิดปกตินะคะ ฝากระโปรงท้ายนะคะเดินเข้ามาใกล้ๆนะคะกุญแจอยู่กับตัวแอนนะคะ แกว่งเข้าไปตรงนี้ค่ะแล้วก็เดินออกมาค่ะ นี่ อันนี้จะแถมให้ต่างหากนะคะสำหรับลูกค้าที่ เอาไว้ข้างหลังก็ได้ค่ะหรือว่าเอาไว้ข้างนอกก็ได้ถ้าไม่ใช้นะคะจะเป็นแถมให้เพิ่มนะคะจะเป็นของรุ่นก่อนแล้วก็มีอยู่200ชิ้นก็เลยใส่ให้ลูกค้าไว้เผื่อนำไว้ลองอะไรนะคะ ตรงนี้จะเป็นของแถมทั้งหมดเลยเครื่องมือแอนจะใส่ไว้ตรงนี้ให้ค่ะ เครื่องมือแม่แรงอะค่ะที่ ยางอะไหล่ เปิดขึ้นมาจะเจอยางอะไหล่ด้านล่างนะคะ ถ้าหลังคารถบ้านลูกค้านะคะต่ำนะคะก็สามารถนะคะโยกตรงนี้นะคะลงมาได้ โยกเสร็จปุ๊บตามระดับเรานะคะสมมติตรงนี้ปุ๊บนะคะ กดตรงนี้นะคะกดค้างไว้1 2 3จะให้ดังติ๊ดๆนะคะ เป็นการตั้งค่าแล้วค่ะต่อไปถ้าเราเปิดเขาก็ จะสูงเท่านี้นะคะ แต่ถ้าเราอยากให้สูงขึ้นก็ปรับโยกขึ้นไปแล้วก็กดค้างเมื่อกี้ค่ะติ๊ดๆให้ดังติ๊ดๆก็คือเป็นการยืนยันแล้วค่ะ ด้านหลังนะคะปรับ พับเบาะได้นะคะงัดตรงนี้นะคะเบาะก็จะดันเข้าไปพับได้ทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาด้วยค่ะ หรือจะพับตรงด้านในก็ได้ นะคะ ตรงนี้นะคะงัดตรงด้านนี้นะคะงัดเป็นการพับนะคะ พับราบเรียบเลยค่ะ แอร์ตอนหลังค่ะ เปิดแอร์อันนี้คือปิดดันลงมาข้างล่างคือปิดนะคะดันขึ้นก็คือเปิดนะคะ ลงมาคือปิด USB port มีให้2ช่องนะคะ แอร์แนะนำถ้าขับแค่ด้านหน้าไม่มีด้านหลังนะคะคือให้ปิดแอร์ไว้เลยนะคะจะได้ประหยัดน้ำมันมากขึ้นค่ะ ปิดฝากระโปรงท้ายนะคะกุญแจอยู่ใกล้ๆนะคะนำเท้าแกว่งตรงนี้เดินออกมาค่ะ ประตูด้านหลังทั้งสองฝั่งจะมีตัวกันล็อกเด็กนะคะ ถ้ามีเด็กนั่งข้างในเพียงลำพังให้ลูกค้ากดตรงนี้ลงค่ะ ตรงลูกศร กดลงให้เป็นรูปเด็ก กดลงปุ๊บนะคะเด็กจะไม่สามารถปลดล็อกตรงนี้เล่นได้เลยนะคะปลดล็อกไม่ได้ หรือว่าทำไมประตูข้างในเปิดไม่ได้ไม่ได้เสียนะคะให้ลูกค้าลดกระจกลงมาให้สุดแล้วก็เอื้อมมือมาเปิดจากด้านนอกนะคะหรือว่าให้คนข้างนอกเปิดให้นะคะอย่างนี้นะคะ นั่นเอง แต่ถ้าไม่มีเด็กแนะนำให้งัดขึ้นเลยค่ะ คนข้างในจะได้เปิดได้ปกติค่ะ การปรับเบาะนะคะ8ทิศทางเลยค่ะแล้วก็มีด้านหลังให้อีก4ทิศทางอะค่ะ เลื่อนหน้า1 2ลง ขึ้น พนักอันนี้พนักพิงนะคะ อันนี้คือดันหลังค่ะดันหลังตรงไหนดันเข้ามาข้างหน้าถอยขยับเข้าไปอีกแล้วก็ลงล่างลองดูระดับหลังของเรานะคะพอกดปุ๊บ ตรงเนี้ยเขาจะปรับพับตามที่เรากดนะคะคือให้พอดีกับหลังเรานะคะ อันนี้ลายเบาะค่ะ เข้ามาในรถนะคะเหยียบเบรกคันเร่งนะคะ พยายามใช้เท้าขวาเท้าเดียวนะคะเท้าซ้ายให้วางที่พนักเท้าซ้ายได้เลยค่ะ อันดับแรกนะคะเหยียบเบรกนะคะแล้วก็กดปุ่มสตาร์ทตรงนี้ค่ะแต่กุญแจต้องอยู่ในรถนะคะ สตาร์ทรถปุ๊บ มี cruise control ล็อกความเร็วนะคะเดี๋ยวแอนส่งคลิปให้แยกค่ะอธิบายการใช้งานเลยตรงนี้ถ้าต้องการใช้นะคะกดคำว่า cruise 1ครั้งกดปุ๊บจะมีคำว่า cruise ขึ้น cruise main ขึ้นเห็นไหมคะ พอเหยียบคันเร่งไปถึง100นะคะแล้วกดคำว่าเซตอีกครั้งหนึ่งจะเป็นการเซตให้วิ่งที่100 100ตลอดเลยแต่ถ้าว่าข้างหน้าโล่งมากๆเลยอยากวิ่งเพิ่มก็กดบวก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 เพิ่มได้นะคะหรือว่าข้างหน้าเริ่มติดแล้วอยากวิ่งแค่80ก็กดลบลบลบได้ค่ะแต่ถ้าไม่รับและอยากขับปกติไม่อยากใช้ cruise control และกดอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อออกแค่นั้นเองค่ะ ปรับเซตเบาะนะคะได้2ตำแหน่งนะคะเห็นเลข1กับเลข2ไหมคะตอนนี้สมมติว่าแอนใช้ driver 2อยู่แอนปรับก่อนให้พอดีของแอนก่อน เลื่อนเบาะก่อนนะคะเลื่อนเสร็จปุ๊บนะคะ กดค้างคำว่าเซต แล้วกดคำเลข1แค่นั้นเอง หรือว่าพอเราปรับเสร็จปุ๊บของคนที่2กดคำว่าเซต ปรับตั้งค่าไว้ที่2กุญแจไม่ว่าอยู่ในรถของดอกไหนนะคะสามารถตั้งค่าได้หมดเลยแต่ถ้าลูกค้าล็อกรถหรือว่าปลดล็อกเข้ามาใช้กุญแจดอกที่2ปลดล็อกบอกอันนี้จะปรับเป็นของคนที่2ให้ค่ะ เปิดแอร์นะคะกด1ครั้งนะคะ กดตรงนี้คือ auto สีเขียวจะขึ้น ลดพัดลมลง เพิ่มพัดลมลดพัดลมได้หรือว่า climate จะขึ้นที่หน้าจอค่ะ climate ปุ๊บเพิ่ม ลด สองหน้าปกติสองหน้าด้วยรองเท้าด้วยรองเท้าอย่างเดียวถ้ามีฝุ่นอยู่ข้างล่างไม่ค่อยแนะนำนะคะเพราะว่าเดี๋ยวฝุ่นฟุ้งขึ้นมานะคะแต่ถ้าอากาศภายนอกเย็นภายในเย็นมีฝ้าให้ลูกค้ากดตรงนี้ค่ะ เป็นการไล่ฝ้าไล่ฝ้าด้านหน้า ไล่ฝ้าด้านหลังนะคะ ถ้าไม่รับแล้วก็คืออย่างนี้ประหยัดแอร์ที่สุดค่ะอยู่ดีเอ้าความเย็นไม่ออกมีแต่ลมเผื่อใครไปกดตรงนี้เล่นแป๊บนึงค่ะ กดตรงนี้เล่น สักพักหนึ่งคอมเพรสเซอร์จะไม่ทำงานนะคะจะ off เลยก็คือจะเป็นแต่แรงลมไม่มีความเย็นนะคะปกติเขาต้อง on ค่ะปิดเปิดเขาจะ on เองเลยค่ะ อันนี้ลมภายในหมุนวนปกตินะคะอันนี้ลมภายนอกเข้าแต่ถ้าลืมปุ๊บจะได้กลิ่นน้ำมันเบนซินจากห้องเครื่องเข้ามานะคะปกติต้องเป็นสีส้มนะคะ กด sync ก็ได้นะคะ ก็คือปรับได้ทั้งสองฝั่งเห็นไหมคะ20 20.5 ปรับไปเหมือนกัน แต่ถ้าบังเอิญว่าคนขับ เป็นคนแบบ ขี้ร้อน อยากปรับเองก็ได้ค่ะปรับเองก็ได้กด sync ออกหนึ่งครั้ง ขี้ร้อนก็ต้องเอาแค่21คนข้างๆก็23แยกกันได้ค่ะตรงนี้ สัมผัสที่หน้าจอหนึ่งครั้งนะคะกดคำว่าตกลงค่ะ แผนที่ก็ได้ค่ะค้นหาตำแหน่งจะไปไหนเช่นจะไปเช็คระยะที่ศูนย์ Honda ใกล้บ้านแล้วก็ดูว่าเขาจะมีขึ้นด้วยนะคะว่าตอนนี้เราอยู่ใกล้ Honda ตรงไหนมากที่สุดตอนนี้แอนอยู่ที่อุบลพันทองสาขาสำนักงานใหญ่เนาะหรือว่าจะไปสาขาในเมืองอีก7 กิโลแอนก็พานำทางไปในเมืองได้แล้วกดนำทางเขาจะพาเราไปค่ะ ตัวเครื่องเสียงนะคะ Audio ปุ๊บกดคำว่าใช่ เลือกเพิ่มอุปกรณ์นะคะแล้วก็ตั้งบลูทูธที่เราได้เลยเดี๋ยวแอนส่งคลิปหน้าจอให้ต่างหากนะคะอีกครั้งหนึ่งนะคะจะได้ละเอียดมากขึ้นค่ะ บังเอิญว่าฟังอยู่ดีฟังเพลงสมมุติแอนเปิดฟังเพลงก่อน แอนจะฟัง FM นะสมมตินะคะนี่ ปรับขึ้นตรงนี้นะก็ได้นะคะคนขับ เบาเสียง เพิ่มเสียง บังเอิญว่าแสบตากลางคืนนะคะเปิดอยู่อยากฟังเพลงแต่ไม่อยากให้มีแสงหน้าจอกดตรงนี้นะคะ แล้วก็ ให้เบาๆตามเราก็ได้หรือว่ากด1 2ก็ดับไปเลยถ้าจะเปิดก็แตะ1ครั้งแค่นั้นเองค่ะ ต้องการปิดเครื่องเสียงนะคะกด1ครั้งนะคะ เปิดกดอีกครั้งหนึ่งค่ะไม่ต้องแช่นะคะ หมุนเพิ่มเสียง เบาเสียงที่ตรงนี้ได้เลยค่ะ ปิดก่อนนะคะแล้วก็ตรงนี้เบรกมือค่ะเบรกมือไฟฟ้าคือการใช้งานนะคะปลดเบรกได้2วิธีอันดับแรกเหยียบเบรกนะคะเหยียบเสร็จปุ๊บกดลงหรือว่าเราจะคาดเข็มขัดนิรภัยแล้วก็แตะคันเร่งเลยเขาจะปลดล็อกให้อัตโนมัติแต่ลูกค้าต้องคาดเข็มขัดด้วยนะคะ ครั้งแรกแนะนำให้เหยียบเบรกก่อนนะคะให้ฝึกฝีเท้าก่อนถ้าสักพักหนึ่งวัน2วันเราคล่องแล้วเราค่อยคาดเข็มขัดแล้วก็ค่อยแตะคันเร่งนะคะเป็นการปลดเบรกค่ะ ส่วนตรงเบรกโฮนะคะเช่นเราจอดติดไฟแดงแต่ต้องคาดเข็มขัดนิรภัยด้วยนะคะ ทดสอบ สมมติว่าเราใส่เกียร์ D เดินหน้า เกียร์ D ให้ดูหน้าจอเรือนไมล์ตรงนี้นะคะเป็นตัว D นะคะ ตอนนี้เราต้องการใช้เบรกโฮนะคะ เราวิ่งวิ่งไปข้างหน้ามีไฟแดงอยากใช้เบรกโฮระหว่างเนี้ย เรานำมือเลื่อนนะคะกดปุ่มเบรกโฮได้เลยค่ะ จะใช้งานก็จะขึ้นคำว่าเบรกโฮข้างหน้าแล้วบังเอิญว่าข้างหน้ามีไฟแดงเราเหยียบเบรก พอเบรกสนิทปุ๊บนะคะเป็นศูนย์เห็นไหมคะเลขตัว A จะขึ้นเป็น2ตัวตอนนี้แอนไม่ได้เหยียบคันเร่งนะคะแอนปล่อยฝีเท้าออกจากคันเร่งแล้วแต่รถยังล็อกอยู่นะคะเพื่อแบบเราจะได้ไม่เมื่อยล้าบางทีมีสัก90วินาทีเราไม่ต้องเหยียบเบรกค้างไว้90วินาทีนะคะแล้วก็กดปุ่มเบรกโฮได้เลยค่ะแต่พอเราจะไปนะคะแค่เราแตะคันเร่งปุ๊บ ตรงนี้ตัว A จะหายไปหรือว่าเราไม่มีอยู่เดินทางไกลและอยู่นอกเมืองและเราไม่ต้องการใช้เบรกโฮนะคะระหว่างนี้เรากดได้เลยค่ะ กดเบรกโฮอีกครั้งหนึ่งเพื่อออกค่ะพยายามขับรถให้มีสีเขียวนะคะตรงนี้สีเขียวคือ Eco Coaching กำลังขับขี่โหมดประหยัดพลังงานค่ะ แตะไฟเลี้ยวซ้ายปุ๊บนะคะ Honda Lane Watch ทำงานนะคะ ตรงนี้ ถ้าไม่แตะก็ออก ก็จะหายไปค่ะหรือว่าอยู่ดีเราวิ่งทางตรงและเห็นอะไรแวบๆอยู่ตรงข้างหลังเรากดตรงนี้ได้เลยค่ะ กดปุ๊บ เห็นไหมคะจะเป็นกล้องของ Honda Lane Watch กดอีกครั้งหนึ่งเพื่อออก ลองถอยหลังดูกล้องกันค่ะ ใส่เกียร์ R ถอยหลังนะคะ แอนจะอธิบายและ ไวๆหน่อยนะคะ เนื่องจากถ้าลูกค้าที่ขับ CRV สมมติจะขับรถยนต์มาอยู่แล้วก็คือ เรื่องการใช้เกียร์ก็จะเป็นหมดแล้วเนาะ ลูกค้าจะได้ไม่ต้องดูคลิปยาวๆบางทีเป็นชั่วโมงนะคะ ถ้าแอนทำคลิปจริงๆนะคะ นานมากๆเลย รับโทรศัพท์วางโทรศัพท์ Siri ได้นะคะ เดี๋ยวแอนส่งเครื่องเสียงให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ จอดรถปุ๊บนะคะ พยายามให้ล้อตรงด้วยนะคะ ล้อตรงพวงมาลัยตรงแบบนี้ ใส่เกียร์ P ใส่เกียร์ P เสร็จนะคะ กดปุ่มตรงนี้ เดี๋ยวมาดูซันรูฟกันค่ะ ด้านขวามือนะคะ จะเป็นผ้า อันนี้จะเป็นกระจกนะคะ กระจก กับผ้า แตะนิดนึง ผ้านะคะ เห็นไหมคะนิดนึง แต่พอแอนแตะสุดกึกแล้วก็ปล่อยเลยนะคะ จะเป็นการเปิดผ้ายาวสุดเลยค่ะ ส่วนกระจกนะคะ เลื่อนนิดนึงเหมือนกันค่ะ แตะเฉย แต่ถ้าแตะสุดกึกแล้วก็ปล่อย เท่านั้นเองค่ะ ไม่ต้องกลัวอะไรหนีบนะคะ ถ้าเราปิดนะคะ เขาจะมีเซ็นเซอร์จับให้อยู่นะคะ ถ้าปิดกระจก ดันสุดเลย ปิดผ้าก็ดันสุดเลยค่ะ อันนี้เป็น แว่นนะคะ ตัวนี้เป็นไฟ LED ค่ะ อ่านแผนที่ค่ะ ไฟอ่านแผนที่ ประมาณนี้ ที่ชาร์จโทรศัพท์นะคะ กดตรงนี้นะคะ ปุ่มเปิดปิดนะคะ กดค้างจะเป็นการปิด กดอีกครั้งหนึ่งจะเป็นการเปิดใช้งานนะคะนำโทรศัพท์วางได้เลยนะคะ เฉพาะรุ่นนะคะ ถ้าเป็น iPhone 8 ขึ้นไปก็ได้ค่ะ Android ก็ได้นะคะ ของแอนใช้ Huawei P30 Pro ก็ใช้ได้ค่ะ กดอีกครั้งหนึ่งเพื่อปิดถ้าไม่ใช้นะคะ อันนี้ USB port ให้ทั้งสองเลยนะคะ ขอบคุณลูกค้าที่เข้ามาดูคลิปของแอนทุกท่านนะคะ ถ้ามีส่วนไหนขาดตกบกพร่องผิดพลาดประการใดนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย